Killing! Mega kill!
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาติดตั้ง Google Play Games บน PC กันครับ เริ่มต้นง่ายๆ แค่เปิดเบราว์เซอร์ Chrome ขึ้นมา แล้วตรงช่องค้นหา Google เนี่ย พิมพ์คำว่า Google Play Games เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสรรพ เราก็จัดการเปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาได้เลย ติดตั้งเหมือนกับโปรแกรมอื่นๆ ไม่ยากเลย พอติดตั้งเสร็จแล้ว ตัวโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาให้เราล็อกอินด้วยบัญชี Google ของเรานะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะข้อมูลเกมของคุณจะเชื่อมต่อผ่านบัญชีนี้แหละ
มันคือการเอาข้อมูลเกมเทพๆที่คุณสะสมมาไว้ในระบบคลาวด์ต่อให้มือถือพัง คอมระเบิด เกมก็ไม่หายจ้า แถมยังเล่นต่อได้ทุกที่ทุกเวลา แค่มี Gmail ตัวเดียว จบ โคตรสะดวก
ได้เวลาเอาของจริงลงสนามกันแล้วนะเฮ้ย เกมที่เราจะมาประเดิมความมันในวันนี้ก็คือ โอ้โห Mobile Legends Bang Bang นั่นเอง ดูภาพบนหน้าจอตอนนี้ดิ โคตรคมชัด นี่คือหน้าจอหลักของเกม MLBB บน PC เมนูต่างๆ ก็คือเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ที่พิเศษคือไม่ต้องเอานิ้วไปบังจออีกแล้ว ใช้เมาส์คลิกเอาสบายๆ
Welcome to Mobile Legends!
Recharged. Alpha standing by.
Your team destroyed First blood! You destroyed a turret!
Initiate trap sequence.
Killing spree! Killing spree! Double kill! Triple kill! Double kill! Wiped out. Unstoppable! Double kill!
คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวกันบ้าง จาก MOBA มาสายยิงกันหน่อย เราจะพาไปดู Free Fire เกมยิงปืนสุดฮิต ว่าถ้าเอามาเล่นบน Google Play Games บน PC เนี่ย มันจะยิงหัวแตกกว่าเดิมไหม สาย Free Fire ห้ามพลาด งานนี้มีแต่คำว่า Headshot
Battle Royale. Battle in style.
I promise!
Triple kill.
เห็นหรือยังว่า Google Play Games ช่วยให้คุณเล่นเกมมือถืออย่าง Mobile Legends Bang Bang และ Free Fire บน PC ได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่ดาวน์โหลด ติดตั้ง และลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ของคุณ แต่ต้องแน่ใจว่า PC ของคุณมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดของระบบ
ข้อดีของโปรแกรม หนึ่ง. เล่นเกมมือถือบนจอใหญ่ขึ้น สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมที่สมจริง และเต็มตาบนจอคอมพิวเตอร์ของคุณ สอง. ควบคุมด้วยเมาส์และคีย์บอร์ด โดยโปรแกรมจะแสดงแผนที่ปุ่มอย่างชัดเจน ทำให้คุณรู้ว่าต้องกดปุ่มไหนบนคีย์บอร์ดเพื่อทำอะไรในเกม
สาม. ซิงค์ข้อมูลเกม เล่นเกมต่อจากมือถือของคุณบน PC ได้อย่างราบรื่น ไม่ต้องเริ่มใหม่ สี่. ให้กราฟิกและ frame rate ที่เสถียรกว่าการเล่นบนอุปกรณ์มือถือบางรุ่น ห้า. ไม่เปลืองแบตเตอรี่มือถือ เล่นเกมได้นานเท่าที่ต้องการ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด
ก็แค่นี้แหละ รีบไปโหลดมาลองซะ แล้วชีวิตการเล่นเกมของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ แบบนี้อีกในครั้งหน้านะ